สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pim diary นะคะ ช่องของคนรักต้นไม้ค่ะ ค่ะคลิปคลิปนี้นะคะ ก็พบกับปิ๋มอีกเช่นเคยนะคะ คือวันนี้นะคะ ปิ๋มจะมาแนะนำนะคะ วิธีการดูแลสำหรับต้นบอนสีนะคะ ในฤดูหนาวนี้ค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ เป็นต้นสีต้นบอนสีสีปราดนะคะ เพื่อนๆ ก็ดูสิคะ โดนลมนะคะ <laughs> ใบโง้งเลยนะคะ ค่ะ ปัญหาของต้นบอนสีนะคะ คือจะว่าเป็นปัญหาก็ก็ไม่เชิงสักทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันเป็นวัฏจักรของของไม้ต้นบอนสีนะคะ ที่เมื่อถึงฤดูหนาวนะคะ เวลาฤดูหนาวฤดูร้อนเนี่ยเขาก็จะทิ้งใบนะคะ เพราะว่าทำไมถึงทิ้งใบ เพราะว่าอากาศนะคะ ในอากาศเนี่ยมีความแห้งนะคะ คือถ้าดินเขาแห้งก็คือเขาจะ ทิ้งใบนะคะ เพราะว่า เขาจะทิ้งใบเพื่อลดการคายน้ำนะคะ ก็จะเหลือแต่หัวนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงนอกตู้ไม่มีตู้นะคะ จะทิ้งใบในฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ใบสวยๆของเราที่เลี้ยงมานะคะโรยลาไปนะคะ เราก็มีวิธีแก้ค่ะ คือ หนึ่งเลยนะคะ วิธีแก้ง่ายๆก็คือ หาภาชนะรองน้ำนะคะ หรือจานรองน้ำสำหรับกระถางต้นไม้นะคะ ใส่น้ำแล้วก็ ตัวต้นบอนสีนะคะ ใส่ลงไปเพื่อเขาจะได้มีความชื้นไหลเวียนอยู่ตลอดเวลานะคะ ค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือ ต้องมีตู้บอนสีค่ะ ตู้บอนสีก็คือเป็นโรงเรือนเล็กๆนะคะ หรือจะเป็นโรงเรือนแบบปิดนะคะ ก็ได้ คือตอนนี้นะคะก็มีจำหน่ายขายใน อินเทอร์เน็ตมากมายนะคะ เราก็สามารถหาซื้อได้ หรือจะทำขึ้นเองก็ได้นะคะเพื่อนๆ คุณผู้หญิงที่เลี้ยงบอนสีนะคะ ก็สามารถทำเองได้ หรือว่าถ้าไม่อยากจะทำขี้เกียจทำก็ ไปหาซื้อมาดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นการควบคุมนะคะ อุณหภูมิภายในตู้นะคะ ให้มีความชื้นคงที่นะคะสำหรับตัวต้นไม้ต้นบอนสีของเรานะคะ และเมื่อเรามีตู้บอนสีนะคะ คือตู้บอนสีเนี่ยเขาก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ อย่างเช่น กันแมลง กันพวกทากพวกหนอนนะคะ คือพวกแมลงเนี่ยก็จะ บินเข้าไปไม่ได้นะคะ ถ้าเราปิดตู้เอาไว้ แล้วก็จะกันลมด้วยนะคะ คือลมเนี่ยก็จะพัดอย่างเงี้ยนะคะ พัดงองแงงงองแงงทำให้ใบหรือว่าก้านเนี่ยอาจจะหักและงอได้นะคะ ก็จะเกิด ความไม่สวยงามขึ้นนะคะ เสียดายใบนะคะ ก็แนะนำตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ ก็มีสองวิธีนะคะ คือหนึ่งมีจานรองน้ำ สอง แล้วก็มีตู้นะคะ แล้วก็ให้เขามีดินเนี่ยมีความชื้นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าบอนสีเนี่ยเขาชอบความชื้นมากๆเลยนะคะ สามารถเลี้ยงใส่จานรองน้ำได้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าลมแรงมากเลยนะคะ ในช่วงนี้คือมันจะเป็นลมหนาวนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าเขาต้องเผชิญอยู่ด้านนอก เอ่อ แบบนี้นะคะ ก็ถึงจะมีตัวไม้ไม้ค้ำใบนะคะ เขาก็ยังใบเขาก็ยังโงกเงกอยู่ดีนะคะ ก็รู้สึกสงสารนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ ซื้อตู้ได้ก็แนะนำให้ซื้อตู้มาเก็บบอนสีที่เรารักที่สวยงามไว้ให้อยู่คงทนนานๆนะคะ คือแล้วถ้าทิ้งใบหมดนะคะ เพื่อนๆอาจจะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วเขาจะตายไหมนะคะ เขาไม่ตายนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเขาทิ้งใบแค่นั้นเอง แต่เมื่อถึงฤดูฝนนะคะ หรือมีความชื้นมากพอนะคะ เขาก็จะ แตกใบออกมาใหม่นะคะ สำหรับวิธีการสองวิธีนี้ก็คือการแก้ปัญหานะคะสำหรับการทิ้งใบของเขาแค่นั้นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ Pim ก็มา <laughs> แนะนำเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ขอเพื่อนๆเลี้ยงต้นไม้อย่างมีความสุขแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน แล้วก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งก็กรมอุตุนะคะออกมาประกาศว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอากาศ เย็นลงนะคะ ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ Pim ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับในตู้นะคะ ถ้าเราเลี้ยงในตู้ก็เราก็ควรจะมีจานรองน้ำหรือเป็นปูปูผ้าพลาสติกนะคะ แล้วก็ปิดให้มิดชิดนะคะ ไม่ให้น้ำไหลออกได้นะคะ แล้วเราก็ขังน้ำไว้ในนี้ แล้วก็รองน้ำ ขังน้ำไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะ เพื่อที่เอ่อนำกระถางลงไป แช่ในตู้ได้นะคะ แล้วก็ให้อยู่ในตู้เพื่อควบคุมความชื้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตู้นี้ Pim ก็จะมี จานรองน้ำเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจะทำเป็นจานรองน้ำแบบ Pim หรือว่าจะใช้พลาสติกใสหรือเป็น เอ่อพลาสติกที่ ไว้ทำโรงเรือนนะคะ มาปู พื้นทำ เป็นที่รองน้ำให้น้ำออกได้นะคะ น้ำก็จะขังอยู่ในนี้แล้วก็เขาก็จะมีความชื้นอยู่ในนี้ตลอดเวลานะคะ ก็จะลดการทิ้งใบได้มากเลยนะคะเพื่อนๆ